สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะฮะเรามาเริ่มกันที่ประเด็นเรื่องแรกครับก็จบกันไปครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก เป็นคู่ระหว่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานะครับแล้วก็ผลสกอร์เนี่ยแมนยูเราเอาชนะได้ สอง ประตูต่อหนึ่งด้วยกันนะครับ สิบเอ็ด ตัวจริงในเกมวันนี้ครับทางฝั่งของแมนยูเราเนี่ยก็มาในระบบแบบเดิมครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นอันเดรโอนาน่าแนวรับเนี่ยมีลินเดเลิฟ แม็กไวร์ ดัลโล จอห์นนี่ อีแวนนะครับโดยมีการขยับลินเดเลิฟเนี่ยไปอยู่แบ็กซ้ายนะฮะแล้วก็กองกลางไม่มีคาซิเมโร่ก็จับในรายของโซฟิยานอาราบัตมาเล่นเป็นกองกลางตัวรับแทนนะครับแล้วก็มีบรูโน่เฟอร์นันเดสขยับขึ้นมาก็เป็นแม็กโทเมนีที่ยืนสูงนะครับในเกมนัดนี้แล้วก็แนวรุกเนี่ยประกอบไปด้วยแรดฟอร์ดแอนโทนีแล้วก็ราสมุสฮอยลุนที่เป็นศูนย์หน้าตัวเป้านั่นเองส่วนตัวสำรองที่ได้รับโอกาสครับก็มีวารานเมสันเมาส์เอริกเซนนะครับมีมักซิยาวมีทางอเลฮันโดกราโชที่ได้รับโอกาสตามลำดับในช่วงครึ่งหลังนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราครับมาได้ประตูขึ้นนำก่อนจากสกอตต์แม็กโทเมนีครับยิงขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นาทีที่ ยี่สิบแปด นะครับก็เป็นจังหวะที่แม็กโทเมนีใช้ร่างกายเบียดการปะทะแล้วก็มีการวอลเล่ในกรอบเขตโทษนะครับลูกเนี่ยอาจจะดูแบบไม่เต็มใบสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าได้ทิศทางแล้วก็วิ่งเข้าไปเป็นประตูทำให้แมนยูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ แบบสวยสดงดงามนะครับถึงแม้ว่าจะมีการเริ่มต้นเกมได้ไม่ดีก็ตามจากนั้นไม่นานครับนาทีที่ สามสิบสาม เนี่ยนะครับสกอตต์แม็กโทเมเนผู้ที่ยิงประตูขึ้นนำได้เนี่ยนะฮะก็มาโดนจับเป็นแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษแล้วก็ทางเชฟฟิลด์คนที่ยิงประตูก็คือแม็กเบอร์นี่ครับที่ยิงลูกจุดโทษเข้าไปทำให้ทางเชฟฟิลด์เจ้าบ้านยิงตีเสมอขึ้นมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งจากลูกจุดโทษนาทีที่ สามสิบสาม นั่นเองและต่อมาครับประตูที่สามที่เกิดขึ้นในเกมวันนี้เกิดขึ้นในนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับเป็นจังหวะการยิงแบบสุดสวยนอกกรอบเขตโทษปั่นแบบโค้งของเดียโกดาโลนะครับก็ยิงเข้าไปเสียบสามเหลี่ยมแล้วก็จบเกมครับแมนยูเอาชนะเชฟฟิลด์ซึ่งเป็นเจ้าบ้านได้ สอง ประตูต่อหนึ่งด้วยกันนะครับเก็บสามแต้มเต็มได้นั่นเองสำหรับห้าประเด็นหลังเกมครับประเด็นเรื่องแรกก็ต้องยกให้ฮีโร่ของเกมอย่างเดียโกดาโลครับที่ยิงประตูแบบสุดสวยถึงแม้ว่าในเกมการเล่นอาจจะมีบางจังหวะที่ดูผิดพลาดแล้วก็มีการจ่ายบอลเสียอยู่บ้างแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเด็กคนนี้เป็นคนที่พาทีมเนี่ยเก็บชนะแล้วก็เก็บสามแต้มได้ในเกมวันนี้นะครับโดยการยิงแบบสุดสวยเป็นประตูที่สองของทีมนะครับที่เกิดขึ้นในเกมนัดดังกล่าวแล้วก็ปิดเกมด้วยผลสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนั่นเองสำหรับประเด็นที่สองครับมันเป็นอีกครั้งครับที่สกอตต์แม็กโทเมเนยิงประตูได้นะฮะจากเกมนัดก่อนเจ้าตัวลงมาเป็นตัวสำรองแล้วก็กดไปถึงสองประตูในเกมวันนี้เจ้าตัวได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงแล้วก็ยืนในตำแหน่งที่ถือว่า สูงพอสมควรนะครับอาจจะมองได้ว่าเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกได้เลยแล้วก็มีโอกาสเติมขึ้นไปในกรอบเขตโทษอยู่บ่อยครั้งนะครับภาพรวมอาจจะมีฟอร์มการเล่นที่ไม่ได้ perfect อะไรแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการยิงประตูในเกมวันนี้ก็ช่วยให้แมนยูเนี่ยมีโอกาสเรื่องของการได้รับชัยชนะเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าเป็นคำชมเชยอีกหนึ่งประเด็นนะฮะสำหรับสกอตต์แม็กโทมินีประเด็นที่สามครับก็ถือว่าเป็นอีกครั้งครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเนี่ยนะครับพอหลังจากที่ทำประตูขึ้นนำคู่แข่งได้แล้วมักจะรักษาเรื่องของผลสกอร์ไว้ได้ไม่นานนะครับคือจะได้เห็นว่าหลังจากที่แม็กโทมินียิงขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ เนี่ยนะครับเพียงแค่ไม่กี่นาทีต่อมาแมนยูก็ดันมาเสียประตูอีกแล้วนะครับนี่คือเป็นปัญหาของทางแมนยูมาแบบต่อเนื่องครับการที่มักจะเสียประตูแบบไม่ง่ายเสียประตูแบบเร็วนะครับแล้วก็รักษาสกอร์ขึ้นนำได้ไม่นานในระหว่างเกมนั่นเองเป็นสิ่งที่แมนยูต้องปรับปรุงกันต่อไปประเด็นที่สี่ครับก็คือในรายของอันเดรโอนาน่าครับที่ต้องบอกว่านัดนี้ก็ทำได้ไม่คิริ้วคิเหร่นะครับอาจจะมีบางจังหวะที่ดูเหมือนว่าปฏิกิริยาของเจ้าตัวยังไม่ค่อยโอเคแต่ว่าสุดท้ายจังหวะการเซฟเนี่ยก็ออกมาดูดีแล้วก็ไม่มีข้อผิดพลาดอะไรในเกมวันนี้นะครับถือว่าสอบผ่านพอสมควรเลยสำหรับอันเดรโอนาน่าประเด็นที่ห้าครับก็คือเจ้าหนูราสมุสฮอยรุนครับที่นัดนี้ก็ต้องรอเรื่องของผลสกอร์การยิงในลีกกันต่อไปครับนัดนี้เจ้าตัวมีโอกาสการยิง สองถึงสาม หนนะครับแต่ว่าน่าเสียดายที่ไม่ได้แบบมีการเกิดสกอร์กันเกิดขึ้นจากเจ้าตัวนะครับบางจังหวะเข้าชาร์จก็ช้าจนเกินไปหนึ่งจังหวะนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปภาพรวมทรงบอลแล้วก็วิธีการเล่นต่างๆก็ดูน่ากลัวเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ขาดแค่เพียงเรื่องของสกอร์ในการทำในลีกเท่านั้นนะฮะประเด็นที่หกครับแมนยูมีหลายเรื่องที่ต้องปรับปรุงนะครับอย่างที่เราทราบกันครับว่าภาพรวมในช่วงครึ่งแรกเนี่ยเราจะได้เห็นว่าเชฟฟิลด์ซึ่งเป็นทีมที่มีชื่อชั้นแตกต่างจากแมนยูมีการกดใส่แมนยูแบบค่อนข้างหนักเลยนะฮะทำให้แมนยูเจอเรื่องที่ยากลำบากนะครับในการเล่นในการออกบอลในการผ่านบอลนะครับแล้วก็แก้เพจต่างๆก็มีจุดเสียค่อนข้างเยอะนะครับมาแสดงให้เห็นว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่แมนยูต้องปรับปรุงเรื่องการออกบอลการแก้เพจหรือว่าการทำเกมรุกขึ้นหน้าแต่ก็ยังดีครับที่แมนยูเนี่ยมาได้ประตูขึ้นนำก่อนทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันก็ค่อยๆคลี่คลายกันลงไปในช่วงหลังจากที่จบครึ่งแรกนั่นเองแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าทางเจ้าบ้านเนี่ยภาพรวมเนี่ยเขาก็ทำได้ดีจริงๆนะครับส่วนฝั่งแมนยูเราก็มีปัญหาในพื้นที่สุดท้ายด้วยนะครับการจบสกอร์แบบขาดเกินนะครับแล้วก็การสร้างสรรค์เกมในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยต้องมีมากเพิ่มขึ้นกว่านี้ขณะที่การตัดเกรดจากสื่ออังกฤษส่วนใหญ่ครับนัดนี้อันเดรโอนาน่าได้ไปเจ็ดนะครับเดียโกดาโลได้ไปเจ็ดจอห์นนี่แวนได้ไปเจ็ดนะครับเฮนรี่แม็กไวร์ได้ไปหกนะครับเนียเลิฟได้ไปหกนะครับโซฟิยานอาราบัตได้ไปหกแม็กโทเมเน่ได้ไปหกด้วยกันนะครับบรูโน่ได้ไปหกนะฮะแอนโทนีได้ไปห้านะครับแล้วก็ทางแรดฟอร์ดได้ไปห้าราสมุทฮอยรุนได้ไปห้านะครับแล้วก็กานาโชได้ไปหกเอริกเซนได้ไปหกมักซิยาได้ไป ห้า วารานได้ไปหกนะฮะแล้วก็เมสันเมาได้ไปห้านะครับส่วนเอริกเทนฮากได้ไปหกด้วยกันนะครับนี่คือการตัดเกรดที่สื่ออังกฤษส่วนใหญ่เขาตัดกันออกมาเป็นภาพรวมนะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรครับในเรื่องของการตัดเกรดแล้วก็ประเด็นหลังเกมก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับเต็มสิบควรได้เท่าไหร่ขณะที่เอริกเทนฮากครับกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเนี่ยก็ได้มีการร่วมไว้อาลัยแด่เซอร์บ๊อบบี้ชาลตันตำนานผู้ล่วงลับที่เพิ่งเสียชีวิตอย่างสงบไปในวัย แปดสิบหก ปีเอริกเทนฮากกล่าวว่าสิ่งที่เซอร์บ๊อบประสบความสำเร็จในฟุตบอลนั้นยิ่งใหญ่มากนะครับนอกจากนี้ยังมีเรื่องของบุคลิกนอกสนามด้วยนะครับแล้วฟุตบอลมีการสูญเสียคนสำคัญไปอีกคนแล้วนะครับเราต้องแสดงความเคารพต่อเขาแล้วก็ผมคิดว่าเราทำแบบนั้นในวันนี้นะครับเรามีการฉลองเฉลิมฉลองแต่ก็เพื่อระลึกถึงทางเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันเช่นเดียวกันเอริกเทนฮากมีการพูดถึงแมตช์นี้โดยตรงนะครับเทนฮากบอกว่าทุกเกมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยมันยากโดยเสมอหลังจากพักเบรกทีมชาติเมื่อนักเตะมีการเล่นสไตล์แล้วก็ระบบที่แตกต่างกันออกไปจากเกมทีมชาติของพวกเขาคุณได้เห็นแล้วนะครับในช่วงครึ่งแรกว่ามันไม่ใช่เกมที่ดีที่สุดสำหรับเรานะครับยังห่างไกลในเรื่องของความลื่นไหลแล้วก็เราเนี่ยได้ประตูแต่ก็ต้องใจเย็นกว่านี้ตอนที่สกอร์ขึ้นนำอยู่ หนึ่งศูนย์ เรากลับเป็นฝ่ายที่ต้องเสียประตูแบบรวดเร็วส่วนในช่วงพักครึ่งผมบอกกับลูกทีมว่าหาทางชนะให้ได้แล้วก็ผมคิดว่าเราเนี่ยเล่นได้ดีขึ้นในช่วงครึ่งหลังนั่นเองสกอตต์แม็กโทมิเนเป็นนักเตะที่มีใจสู้เป็นอย่างมากนะครับเขามักจะอยู่ถูกที่ถูกเวลาโดยเสมอแล้วก็ยังทำประตูได้อีกด้วยขณะที่เดียโกดาโลแบ็คขวาของทีมนะครับก็มอบชัยชนะนัดล่าสุดของทัพปีศาจแดงให้กับครอบครัวของเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันผู้ล่วงลับดาโลกล่าวว่าตอนที่เราลงเล่นเราต้องการทุ่มเทให้มากขึ้นไปอีกนะครับผมรู้สึกว่าด้วยชัยชนะนี้ทำให้เราเนี่ยมีความสุขขึ้นได้อยู่บ้างเล็กน้อยในวันที่โศกเศร้าแบบนี้นะครับและนี่คือการอุทิศให้ที่เราสามารถทำได้ในเกมนัดนี้นะครับแล้วก็มอบให้กับครอบครัวท่านเซอร์เราคือครอบครัวหนึ่งเดียวกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็เป็นอีกคนนะครับที่อุทิศชัยชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมนัดล่าสุดที่พวกเขาเนี่ยบุกไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมอบให้แก่เซอร์บ๊อบบี้ชาลตันที่เพิ่งเสียชีวิตไปอย่างสงบนะครับแม็กไกวร์กล่าวว่าเซอร์บ๊อบบี้มักจะเข้ามาในห้องแต่งตัวอยู่บ่อยครั้งแล้วก็เขาเนี่ยก็คอยจุดประกายให้เราเขาเป็นตำนานที่แท้จริงของทางสโมสรเราดีใจที่ชนะเกมนี้ได้แต่นี่เป็นมากกว่าฟุตบอลแล้วเราเนี่ยขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของเขาจริงๆเซอร์บ๊อบบี้มักจะเข้ามาหาเราอยู่เสมอนะครับไม่ว่าเราจะแพ้หรือว่าจะชนะแต่การปรากฏตัวของเขาในห้องแต่งตัวช่วยเราได้เยอะมากๆจริงๆนะครับคุณมักจะเห็นเขาทั่วสโมสรเราคิดถึงเขาแล้วก็โลกจะคิดถึงเขาเช่นเดียวกันสำหรับสถิติที่น่าทึ่งของทางแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับสกายปอร์ตมีการเปิดเผยสถิติที่น่าสนใจหลังเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะเชฟฟิลด์ได้ สอง องหนึ่ง จากเกมนัดนี้ครับทางแฮร์รี่แม็กไกวร์ได้รับโอกาสลงเล่นเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงของแมนยูเพียงแค่ครั้งที่สามในฤดูกาลนี้รวมกันทุกรายการหลังจากที่แนวรับรายนี้มีอาการบาดเจ็บเล่นงานหลายครั้งก่อนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมช่วยให้แมนยูเก็บสามแต้มสำคัญพร้อมกับคว้ารางวัล Man of the Match อีกด้วยนะครับสำหรับสกายปอร์ตเนี่ยมีการเปิดเผยสถิติออกมานะครับว่าสโมสรแมนยูในยามที่มีแฮร์รี่แม็กไกวร์ลงสนามสามารถเก็บชนะได้มากกว่าเวลาที่ไม่ได้ลงเล่นนะครับหากนับตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเริ่มหลุดเป็นตัวสำรองของทางเอริกเทนฮากไปแล้วนะครับซึ่งในยามที่แมนยูมีแฮร์รี่แม็กไกวร์ลงสนาม สิบหก นัดชนะ สิบห้า แพ้ หนึ่ง เปอร์เซ็นต์การชนะ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเสียประตูเฉลี่ย หนึ่ง นัด ศูนย์จุดเจ็ด ประตูนะครับในยามที่สโมสรไม่มีแฮร์รี่แม็กไกวร์ลงสนาม สี่สิบสอง นัดชนะ ยี่สิบสอง แพ้ สิบสาม เปอร์เซ็นต์ชนะ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เสียประตูเฉลี่ย หนึ่ง นัด หนึ่งจุดสาม ประตูด้วยกันปิดท้ายกันครับในเรื่องของเจดอนซานโชนะครับตามรายงานจากเดอะมิลเลอร์มีการระบุออกมาครับว่าตอนนี้อนาคตของเจดอนซานโชกับทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสไปไม่รอดแล้วหรือว่าจบลงแล้วนะครับต่อให้มันมีการขอโทษกับเอริกเทนฮากก็ตามต้องบอกว่าที่ผ่านมาครับกูรูหลายคนนะครับโดยมีการเสนอไปในทางเดียวกันนะครับว่าเจดอนซานโชควรออกมาขอโทษเพื่อที่จะกลับมาอยู่กับทีมอีกครั้งหนึ่งในขณะที่ตอนนี้ก็มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมแบบต่อเนื่องเช่นเดียวกันแต่อย่างไรก็ตามครับสื่ออังกฤษก็ได้มีการเปิดเผยกันออกมาในตอนนี้นะครับว่าคำขอโทษจากเจดอนซานโชอาจจะไม่เป็นผลแล้วนะครับหลังจากที่ปล่อยให้เวลาเนี่ยมันนานเกินไปจนมันสายเกินไปแล้วกันนะครับซึ่งล่าสุดทางเอริกเทนฮากก็ถูกถามเกี่ยวกับประเด็นของเจดอนซานโชเหมือนกันนะครับก่อนเกมแล้วก็ทางเอริกเทนฮากก็ได้แต่พูดว่าทุกอย่างเกี่ยวกับเจดอนซานโชเนี่ยมีการเปิดเผยไปหมดแล้วนะครับสำหรับเกมนัดถัดไปแมนยูจะเปิดบ้านพบกับโคเปนเฮเกนในศึก ยู ซี แอล รอบแบ่งกลุ่มซึ่งทีมแพ้ในช่วงสองเกมแรกที่พบกับบาเยิร์นแล้วก็กาลาตาซารายนั่นเองนะฮะแต่ก็ชัดเจนนะครับว่าในรายของเจดอนซานโชก็น่าจะไม่รอดครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ